สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรกนะครับผม อ่าวันนี้ช่างบัติก็สิมาอัปเดตงานอีกนะครับ เป็นงานสองระบบนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไม้มงคลนะครับ เป็นไม้กาสะลองนะครับ ผมบ่ทันได้เฮ็ดสีนะครับ ตัวนี้ก็ทรงเก่านะครับ ผมปิด ปิดท้ายด้วย ไม้พยุงนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมด้วยลายตัวนี้นะครับ นะครับ เพิ่มเติม เพิ่มเติมส่วนเว้า ขึ้นมาอีกนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไม้พยุงนะครับ ก็เหลือ เก็บรายละเอียดนะครับผม แล้วเก็บรายละเอียดแล้วก็แกะลายกันลื่นนะครับผม ตัวนี้ก็จะใส่รางดำนะครับ ใส่รางดำนะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นงานสองระบบนะครับ ไม้กาสะลองนะครับ ไม้ ไม้เป็นไม้มงคลนะครับผม ก็เป็นไม้ที่ว่านิยมปลูกทั้งภาค เอ่อ ทั้งจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ส่วนมากนะครับผม ดอกจะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็พวกรากใบ รากใบของเขานี่ก็มีประโยชน์นะครับผม มีสรรพคุณทางยานะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานสองระบบนะครับผม รางดำ แกะลายกันลื่นลงสีแล้วช่างบัติจะเอามาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับผมก็ ขออภัยนะครับที่ช่วงนี้บ่ได้ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะครับผมก็ให้ทุกท่านนะครับผมก็ โทรมาก็ได้นะครับ หรือแอดไลน์เบอร์โทรช่างบัตินะครับผมอยู่หน้าเพจนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับผม ก็ขอบคุณครับ